สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมช่างเอกครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการตัดเหล็กด้วยหินเจียมือเนี่ยว่าตัดยังไงให้ได้แนวที่ตรงและก็ไม่เบี้ยวนะครับ เหล็กที่ผมจะตัดนี่นะครับเป็นเหล็กเพจขนาด 8 นิ้วคูณ 8 นิ้วนะครับหนา 3 หุนหรือว่า 9 มิลกว่านะครับผมอยากจะตัดแบ่งเพื่อที่จะเอามาเชื่อม ให้กลายเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะครับ เพียงแค่เราใช้เหล็กแบนนะครับที่มีความหนาอยู่พอประมาณเนี่ยวางทาบที่แนวที่เราจะตัดนะครับแล้วก็ ใช้คีมล็อกเนี่ย ล็อกหัวท้ายของ เหล็กแบนเลยนะครับ อารมณ์ก็จะประมาณเหมือนเราใช้ไม้บรรทัดในการช่วยขีดเส้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ หินเจียมือนะครับเจียตัดไปตามขอบของเหล็กแบนเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนที่ผมตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตรงอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่า เหล็กที่ตัดออกมานะครับก็จะเห็นว่าแนวเนี่ยตรงดีนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยเรียบเนียนดีด้วย แทบจะไม่ต้องได้เจียแต่งอะไรมากเลย วิธีนี้สามารถใช้ได้ทั้งเหล็กหนาแล้วก็เหล็กบาง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะต้องได้ตัดเหล็กก็อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปใช้งานด้วยนะครับ และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอันต่อไป ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีเทคนิคอะไรดีๆมาเสนออีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ